แก้ว แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง อร่อยมาก เด็ด อร่อยมาก สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ HelloQQ Story วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่เดอะวันพาร์คนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้เราจะพาทุกคนน่ะไปชิมนมเหนียว คือมันแบบอาทิตย์ที่แล้วอ่ะเรามากินนมเหนียวที่นี่ใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่ามันรสชาติมันเด่นมันว้าวมันอร่อยแบบ อร่อยแบบฟินฟินมากอ่ะ อยากพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปชิมดูว่าวันนี้สถานีนมเหนียว ที่เขาบอกว่าเป็นเจ้าเด็ดเจ้าดังเจ้าแรกเนี่ยมันจะอร่อยขนาดไหนไปตามกันไปเลย มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ ทาดามาถึงแล้วนะคะกับสถานีนมเหนียวนะคะ ในซอยวัดลาดซอย6เขาบอกว่าร้านนี้นะคะ เป็นเจ้าเด็ดเจ้าดังเจ้าแรกนะคะสำหรับ น้ำ ไม่ใช่ไข่นมไข่มุกแน่นอนอะแต่ว่ามันมีไข่มุกนะ แต่เขาเรียกว่านมเหนียว เดี๋ยวเราลองมาสั่งดูกันดีกว่าเนาะว่า มันจะอร่อยสักแค่ไหน มีรสชาติอะไรบ้างคะวันนี้
ครับจะเริ่มต้นอันนี้คือกาแฟ
กาแฟ
นะครับแล้วก็โกโก้
โกโก้
ชาไทย ชาเขียวนะครับแล้วก็ลิ้นจี่
ค่ะ ลิ้นจี่
สตรอเบอรี่เผือกหอมแล้วก็นมสด
สตรอเบอรี่ โอเค
นะครับ
อุ้ยมีหลายรสชาติมากเลยนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 รสชาติ เดี๋ยวเราลองสั่งดูดีกว่าเนาะว่าเอารสชาติไหน รบกวนพี่ต้องนะคะ พี่ต้องช่วยแนะนำอุ้มหน่อยว่าเอารสชาติไหนดี เอารสชาติไหนที่เป็นแบบ recommend ของร้านเลย
จริงๆแล้วมันก็อร่อยทุกรสชาตินะครับ
อร่อยทุกรสชาติ
แต่ที่แนะนำก็จะมีโกโก้
โกโก้ค่ะ
แล้วก็เผือกหอม ชาเขียวแล้วกัน
อ่ะโอเคได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองสั่งดูนะคะ โกโก้เผือกหอมแล้วก็ชาเขียวทั้งหมด 3 แก้ว แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เสร็จแล้วกับนมเหนียวนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาชิมดูก่อนว่า ระหว่าง 3 รสชาติเนี่ยโกโก้ชาเขียวแล้วก็นมเผือกเนี่ยมันจะอร่อยสักแค่ไหนนะคะ เอาขอนมเผือกก่อนละกันเนาะ เพราะรอบที่แล้วอ่ะเรารีวิวอะไรนะถั่วโค้กไปแล้วใช่ไหมคะ คือตรงด้านบนนะคะ texture ด้านบนของจุดเด่นของนมเหนียวเนี่ย เราต้องบอกเลยว่า ด้านบน top สุดเนี่ยก็จะเป็นนมข้นๆใช่ไหมคะ มีความเป็นแบบ creamy นมเหนียวๆนิดนึงนะคะ แล้วก็มีรสชาติของเป็นเผือกแต่ว่าไม่ได้เป็นรสเผือกที่มันแบบเข้มข้นอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันมีความหอมหอมแบบ หอมหอมมากๆอ่ะเราบอกเลยว่าไอตัวความข้นของนมเหนียวด้านบนเนี่ยหอมมากแล้วก็ส่วนด้านล่างนะคะมันจะมีความเป็นน้ำแข็งแบบเกล็ดหิมะมีความเป็นปิงซูเล็กๆส่วนด้านใต้เนี่ยจริงๆอ่ะลูกค้าบางคนที่มาซื้อของร้านพี่เขาอะนะคะอาจจะไม่ได้สังเกตเห็นว่าด้านใต้เนี่ยมีน้ำผึ้งด้วยเราลองชิมน้ำผึ้งแล้วอ่ะมันแบบมันดีมากต้องบอกเลยว่า หาวัตถุดิบมาได้ดีมากนะคะสำหรับนมเหนียวรสเผือกแต่ถ้าใครชอบรสเผือกอ่ะเราแนะนำเลยนะว่ารสเผือกเนี่ยอร่อย มีไข่มุกด้วยอ่ะ เดี๋ยวขอลองอีกรสนึงแล้วกันเนาะ ขอเป็นรสชาเขียวนะคะ ขอชิม ครีมมี่ด้านบนก่อนนะที่เป็นชาเขียว รสชาติชาเขียวนะคะมันจะเป็นชาเขียวแบบ เคยไปญี่ปุ่นไหมแล้วไปกินชาเขียวแบบสไตล์มัทฉะ มันจะเป็นชาเขียวที่มีความแบบเข้มข้นหอมแล้วมันก็ไม่หวานมากสำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่ชอบชานมหรือว่า บิงซูอะไรที่มันเป็นลักษณะเนี้ยแต่ว่าไม่หวานมากเราแนะนำร้านนี้เลยนะสถานีนมเหนียว บอกเลยว่ามันดีจริงมันดีมากฟินมากๆสำหรับชาเขียวนะคะด้านใต้เนี่ยมีไข่มุกให้เหมือนกันแล้วก็มี มันจะมีคล้ายๆเป็นอะไรนะเป็นน้ำผึ้งอ่ะอยู่เหมือนกันสำหรับทุกๆแก้วเลยนะคะและสำหรับแก้วสุดท้ายนะคะก็จะเป็นโกโก้ แก้วนี้บอกเลยว่า มันต้องว้าวแน่นอนสำหรับคนที่เป็น chocolate lover นะคะ เรามาลองชิมความเหนียวด้านบน กันก่อนดีกว่า อร่อยมาก เด็ด อร่อยมาก โกโก้นะคะ คือเราอะแอบถามสูตรพี่ต้องมาเขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้แบะแซนะมันคือกรรมวิธีที่ทำให้นมอะเหนียวแล้วก็มีความเข้มข้นมีความเป็นครีมมี่ ซึ่งอันนี้ก็เป็นกรรมวิธีของร้านเขาอะนะคะแต่ว่าเราบอกเลยว่ามัน นุ่มมันละมุนมันได้รสสัมผัสมันชูรสชาติของวัตถุดิบของร้านพี่เขามาได้อย่างดีมากต้องบอกเลยนะคะว่า ใน3แก้วเนี้ย ละมุนลิ้นมากๆในทุกๆรสชาติและทุกๆรสสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นรสเผือกรสโกโก้รสชาเขียวแต่ถ้าถามเรานะที่เราชอบที่สุดเลยนะก็คือรสเผือก และเราคิดว่ามันน่าจะเป็นเมนู recommend ของที่ร้านพี่ต้องเขาด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนกับสถานีนมเหนียวนะคะและต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะคะในวันนี้ค่ะอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel ของเราด้วยนะคะ HelloQQ Story วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ
ไปแล้วครับ ได้มาแล้วครับสามแก้วครับ คนเดียวเลยฮะ
มันอร่อยไง
โอ้ยมันอร่อยอยู่แล้วแหละ แต่มันต้องกินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
อ่ะเปิดรถ
มันอร่อยไง
โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่เขากินต่อกันในรถแล้วกันนะครับ
<laughs> มันอร่อยจริง
โอเคครับ
อร่อย อร่อยมาก จริง ๆ อันนี้คือแบบไม่ได้ล้อเล่นนะ คือแบบพี่เจ้าของเขาขี้อายไงพี่ต้องอ่ะ
อ๋อ เออ
แล้วทีนี้คือแบบว่า เอาจริงๆนะ มันอร่อยทุกรสชาติเลยเว้ยที่เราลองสั่งดูอะ
อันไหนมาขอกินบ้างสิชาเขียวเนี่ย
เนี่ย มันอร่อยมากเลย นี่นะ อันเนี้ยพี่เขาใส่ถุงมาให้ใช่ปะ
เฮ้ย อร่อยครับท่านผู้ชมอร่อยจริง
อันเนี้ยมันเป็นแบบ มันเป็นรสนมเผือกอะอุ้มว่ารสนมเผือกอะอันเนี้ยคืออร่อยมากเลยอะ
เออ รสชาเขียวนี้อร่อยนะครับ กลมกล่อมเลยนะครับ แล้วก็ มันมีนมแล้วก็มีรสชาเขียวปลาแรมปลาแรมแซมไปอะครับ มันกลมกล่อมพอดีมากเลยครับ
ปกติอะไปกินแบบพวกชานมไข่มุกรสเผือกอะร้านอื่นๆนะ เอาแบบร้านหลายๆร้านเลยอะ มันจะหวานแบบแสบคอมาก แต่ของเขาเนี่ยไอสถานีนมเหนียวอะ มันไม่แสบคอเลย มันมีความเป็นแบบเป็นนมอารมณ์แบบนมผสม
ไหนเผือกขอลองชิมบ้างเผือก
แบบ ผสมเผือก เผือกที่มันเป็นเผือกจริงๆอะ
ปกตินะครับท่านผู้ชมผมไม่กินเผือกนะครับ
แล้ว
แต่อันนี้นะครับต้องบอกว่า กลมกล่อมมากๆครับ มีรสเผือกแซมเข้าไปนะครับทำให้รสชาติแบบกลมกล่อม
มันเป็นรสเผือกแบบเบาๆเป็นรสเผือก
ทุกอย่างกลมกล่อมหมดเลย
คือมันเป็นรสเผือกแบบเบาๆอะค่ะ คนนั้นอะจริงๆอะเรารู้วิธีการกินแล้วเว้ย มันต้องกินยังไง คือวิธีการกินอะตอนแรกอะพี่เขาราดนมเหนียวๆมาให้ใช่ไหมเนี่ยที่มันเป็นข้นๆข้างบนอะ เราควรจะเอานมเหนียวอันเนี้ยผสมเข้ากันกับน้ำแข็งเกล็ดหิมะ จริง เพราะว่าน้ำแข็งเขาอะมันเกือบจะมีความเป็นแบบละเอียดสู้ปิงซูแล้วอะจริงๆนะ
เออเออ
แล้วถ้าใครอยากจะลองชิมเนี่ย เขามี Facebook ด้วยนะ เขาเขียนว่า thainomniao เห็นไหมแล้วมีลายด้วย thainomniao
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขึ้น
เดี๋ยวเราขึ้นให้
ข้างล่างให้ดูแล้วกันนะครับ
อันนี้คือมันแบบมันดีอร่อยมาก ชอบมาก
โอเคเราไปกันเถอะ
ไปเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันแล้วนะคะ บ๊ายบาย